สุดยอดมากครับ ผมใช้ลากไม้ใช้เข้าหน้างาน สวัสดีครับ ผมชื่อตี๋ครับ อยู่อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรครับ อาชีพของผมนะครับ รับเหมา ขุดสระถมที่แปลง ขุดแป๊บน้ำกวาดตอยาง เกี่ยวกับงานแมคโครงานดินใช่ทั้งนั้นครับผม ผมทำงานนี้มาสิบกว่าปีแล้ว มีแมคโครอยู่ทั้งหมดสี่คัน ก็มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้พอสมควรครับผมอีซูซุคันนี้ครับใช้ส่งน้ำมันเดินอะไรแล้วก็เข้าหน้างานทั้งหลายครับขาดไม่ได้ครับอีซูซุครับใช้งานได้สุดยอดมากครับ ผมใช้ลากไม้ใช้เข้าหน้างานกำลังเหลือครับ น้ำมันก็ประหยัดดีครับ ศูนย์บริการก็ดีครับเซลล์ดูแลใช้ได้ครับผมผมขอฝากให้ใช้อีซูซุเลยครับตอบโจทย์ครับประหยัดแรงดีไม่ผิดหวังครับถมดินเกี่ยวกับงานขุดสระอะไรติดต่อผมได้เลยนะครับที่ตอกิติหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด หนึ่ง สองครับผมขอฝากด้วยครับ